ล่าสุดค่ะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้จับมือกับทางภาครัฐ และผู้ผลิตนะคะจัดเตรียมเรื่องนะคะของวัคซีนและก็ชีววัตถุมาตรฐานเพื่อให้เพียงพอต่อการดูแลคนไทยทั้งประเทศค่ะ นายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือในการจัดเตรียมวัคซีนและชีววัตถุอ้างอิงมาตรฐานของประเทศ ระหว่างกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สถานเสาวภา สภากาชาดไทย และบริษัทผู้ผลิตวัคซีนและชีววัตถุมาตรฐานชั้นนำเพื่อจัดเตรียมวัคซีนและชีววัตถุมาตรฐานนะคะ โดยจะเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือในการพัฒนา และจัดเตรียมวัคซีนและชีววัตถุอ้างอิงมาตรฐานของประเทศ และเป็นการลดข้อจำกัดต่างๆ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการเพิ่มศักยภาพของประเทศในการจัดเตรียมวัคซีน และชีววัตถุอ้างอิงมาตรฐาน ให้ครอบคลุมทุกผลิตภัณฑ์ของวัคซีนและชีววัตถุเพื่อการพึ่งพาตนเองในระดับประเทศและระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนค่ะที่จะได้รับวัคซีนและชีววัตถุที่มีคุณภาพ ประสิทธิภาพและความปลอดภัยด้วยค่ะ